Business King Business King
เอาละค่ะวันนี้นะคะเราได้พูดคุยกันเต็มอิ่มเลยค่ะได้ความรู้มากๆเลยค่ะเกี่ยวกับธุรกิจประเภทเครื่องสำอางนะคะจาก Business King ทั้งสามท่านค่ะและวันนี้นะคะเราก็ได้ทำการรวบรวมคะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะและ Business King Idol ประจำสัปดาห์เครื่องสำอางได้แก่ Business King หมายเลขสามค่ะคุณเบเบ้ค่ะจาก Peaberry ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
ผลคะแนนในวันนี้ด้วยสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวของแอร์โฮสเตสสาวที่ผันตัวมาทำธุรกิจเครื่องสำอางที่น่ารักเก๋ไก๋โดนใจวัยรุ่นทำให้คุณเบ๋จาก บีเบอรี่ได้ใจจากน้องๆ บี ยู Group ไปถึง ห้า คะแนน คว้าตำแหน่ง Business King Idol ไปเลยครับ Business Tips ทำธุรกิจเครื่องสำอางอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ
สำหรับธุรกิจเครื่องสำอางนะครับ ฟังแว็บแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่ขายดีอะนะเพราะว่าคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้สุภาพบุรุษก็ใช้เครื่องสำอางนะฮะสุภาพสตรีนี่แน่นอนใช้อยู่แล้ว สิ่งที่อันตรายก็คือเรื่องของสารเคมี เรื่องของความสะอาด สิ่งที่อยากจะ recommend หรือว่าแนะนำไปเนี่ยก็คือว่า เราอาจจะเก่งในเรื่องของการดีไซน์ นะครับเราอาจจะเก่งของเรื่องในการที่จะทำให้มันดูแล้วเนี่ยเป็นของที่น่าน่าใช้นะฮะ อันนั้นผมว่าเราเก่ง ก็แปลว่าเครื่องสำอางก็จะต้องแบ่งเป็นสองท่อนด้วยกัน ท่อนที่หนึ่งคือส่วนเปลือกนอก ซึ่งเป็นส่วนที่เราเรียกว่าดีไซน์นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือตัวเนื้อในของเครื่องสำอางนะฮะ ผมแนะนำว่าเปลือกนอกเนี่ยทำเอง ถ้าจะเอาแบรนด์ไทยนะครับ เปลือกนอกทำเองได้ ดีไซน์เองได้ครับ แต่เนื้อในเนี่ยยังแนะนำว่าควรจะใช้ของที่มาจากประเทศที่เขาพิสูจน์แล้วนะครับ ญี่ปุ่น เกาหลีพอได้ นะครับ แต่จีนนี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับสหรัฐอเมริกาพอได้นะฮะเพื่ออะไรครับ ถ้าคิดจะทำธุรกิจนี้ในระยะยาว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปี สอง ปี สาม ปีที่ลูกค้าใช้ ซื้อของของเราเพราะมันดีไซน์ได้สวยเนี่ยแล้วเอาไปใช้แล้วไม่มีผลเนี่ยนี่คือเรื่องสำคัญ เพราะการทำธุรกิจเครื่องสำอางคือต้องทำระยะยาวเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถทำได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ที่จะเป็นแบรนด์ไทยวันนี้เนี่ยคือ packaging เท่านั้นเองนะครับที่จะสามารถทำเครื่องสำอางได้ นะครับก็ขอแนะนำโดยสรุปก็คือว่าซื้อของจากเมืองนอกที่เป็นไส้ใน แล้วก็มา repackaging ที่เป็นไทย ดีไซน์ไทย ดีไซน์เอเชียนะครับแบบนี้จะขายดีกว่าครับ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ Business King ทั้ง สาม ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเราค่ะขอขอบคุณนะคะ Business King หมายเลขหนึ่งค่ะคุณบีมจาก Mary Beam Holistic ค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณ Business King หมายเลขสองนะคะขอขอบคุณคุณรำเพยค่ะจาก The Second Skin ค่ะ และสำหรับ Business King หมายเลขสามนะคะ Business King Idol ของเราวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ ขอขอบคุณคุณเบเบ้ค่ะ จาก Beberry ค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ น้องๆ บี ยู Group ทั้ง สิบ คน ต้องขอขอบคุณนะคะ สถานที่ถ่ายทำสวย ๆ ค่ะ Imagine Lounge มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ขอขอบคุณน้ำดื่มตรา บี ยู นะคะ และขอขอบคุณมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Business King ธุรกิจขั้นเทพหมดเวลาลงแล้วค่ะ คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
GObananas.